โอ้นึกว่ามีแขก
คือสิได้ใส่ห่วงอยู่เลย
ใครที่จะร่วมทำบุญในงานบวชนาควันนี้เลขบัญชีกสิกรไทย 0
นาคอะไร ไม่นาคอะไรนาคอะไรนี่
อะไรนะ
นาคอะไรนี่
โอ้ไป
นาคบุญธรรมครับ
ติดตัวแดนเด้อพูดป้าเดี๋ยว
นาคอย่างมาแต่งหน้าเต็มแถว
อุ้ยแต่ว่าลุควันนี้ดีนะ
ป้า หนาวแล้วมาขาวจูนพูนเดี๋ยวว่า
หรอ นาคตก
แกแต่งเองไหมไม่
แต่งเอง
ไม่
เอง
โอ้ใส่สบู่นะสบู่อีมอน
จริงเหรอ เฮ้ยวันนี้หน้าแกแบบแกเหมือนพ่อเปีย
มีแต่อีฟอน
เหมือนพ่อเปียอีกแล้ว
โทษจ้า
ได้กี่เพลงละเม็ด
เหมือนพ่อเปียจริงสวยมาก
คนว่าใจสปอนเซอร์ผู้ขา
พี่ฟิล์มหมดเช้าพี่หมดแล้วคะดีดีสี
ดีไหมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเบิ่งเป็นแต่คนมีบุญนะเก็บเป็นได้บวชอยู่ได้เจ้าอ่ะ
ปากสวยด้วยแหละ มันไม่จืดอะทุกวันจืดมากนะ แกไปกรีดตาให้น้องหน่อยนะแกไปกรีดตาให้น้องหน่อย
ผู้ขาผู้ท่านได้บวชนะพี่หลวง
ยองบอกไว้ใจกีตาร์
แล้วอยากให้น้องมี
ไหว
อายไลเนอร์สักนิดนึง
หลวงโยมเราไปจะได้บวชที่นี้จะเดินทางธรรมอยู่ที่เจ้า
พี่หมดฉากแล้วค่ะ
นามหานาคีที่นาคี
ฉากนี้สนุกจะให้ดู
จีบเพลงชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยน้อยเจ้าก็ได้
ท่านมาบวชในผู้ขาก็คืออยากบวชอุปถากหลานนี่ดอกเจ้าค่ะหลวงตา
ฉากนี้สนุกให้ดูจนถึงแค่แจนวีนเท่านั้นนะคะว่าหนูจะไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ดีละดีละ แต่ว่านี่อย่างอีก
ซี่กับว่าซี่กับสีสาบานที่หนังก็จอตา
คนเหลือเยอะแล้วก็ไม่ตีกันด้วยเนาะดีดี
แปลกใจมากคนไม่ตีกันเลย
อาจารย์นักดนตรีบอกว่าจะมาตีกันอะไรเป็นแต่กระเทยเต็ม
เอากันสวยดีกับมานี่เด้ออยู่ในศาลาเด้อ
เอาไปอยู่ในศาลาจะได้อยู่ดีคนหลายๆไก่ผู้ขาอยู่นั่นเองในศาลาผู้เดียวกับพี่หลอกเท่านั้นตัวเนาะ
บ่ให้ไปอยู่ให้ไปเอาสากมาปูต้อนรับแขกมาปูละพ้นสิเลย
อาจารย์มาสิบวชก็ได้ผู้หัดศาสตร์คนทีเดียวนี่
เอาธรรมดาละจบทดลองงานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระถิ่นทดลองโพดทดลองโพดดอกแต่ฉันว่าท่านได้บวชตะกี้ใส่ไผ่ใส่ไผ่
ทำไมพี่แวต้องเอาถุงใส่หัวตัวเอง
แกเอาใส่กันหมอกหรือเปล่า
ว่าได้ว่าสิบวชตะกี้ใส่ไผ่
แล้วไม่สบายไง
เปล่าพระหรือเปล่า
ง่ายวัดก็ได้นะ
หัวโล้น
ยายเบิ้งยายเบิ้ง
รับแหมซื้อถุงน่องให้แกสักอันนะกันนะ
ขันเจ้าบวชที่นี่ขันเจ้าย่ายเจ้าต้องถือปั๊บ2 ล้าน
โอเคนะงานนี้ไม่ถูกกันใช่
ที่ได้เสียเงินหลายเด็ดเจ้าค่ะ
เอาตะวันล่ำเส้นสัญญาแล้วย่ายวงกลางท่านยังถือปั๊บ2 ล้านคือกันเลยเนาะ
ว่ามีเงินหอดปานนันดอกที่ใส่ก่อสร้าง
อยู่ในศาลา
แต้วไปแล้วเหรอไม่เห็นพี่แต้วเลย
ผู้ขาฝากตาเด้อ
ไปแล้วจบจากแล้วไง
ไม่เกมไม่ได้มา
ตา
จ้า
เปลี่ยนชุดนะ
ไว้นั่นละ
แกทักทายใครอยู่หรือเปล่า
ขนมยางดีได้ที่แรกพระจิมาถวายพระ เห็นแล้วเป็นตาอุดมสมบูรณ์ก็เลยมาถวายซ้ำซะ
โอ้เดี๋ยว
แกลุกนี้ดี
สนิทตีให้เท่าไหร่
คือว่าเป็นสันนบัด
ใส่ก่อค่ะ
อยู่ในศาลา
จ้าจ้า
จะได้ก็5 ปี
อุ้ย5 กว่าแล้ว
พี่ต่ายบอกให้เอาเสียงเพลงไหมแต่ไว้ดูก่อนถ้า 6 กว่าๆมีก็อาจจะลงเลย
ใส่ล่ะ ลูก เอาหลานผู้ที่บวชอยู่ใส่เหรอ มามาเร็วๆมาเร็วมามา
บุญธรรมทา
หลวงพ่อผู้ขา
บ่มีใจ สิเป็นห่วง
ไม่
ตอนนี้สวงคักแล้ว บ่มีของเกี่ยวพัน
ส่งทีมออกฉาก
จิตใจเดียวเท่านั้น มุ่งหน้าใส่ในทางธรรม กรรมใดเคยทำผิด
ใครนะ
เอาสี
พี่เบส
เดี๋ยวจะซื้อให้แกอยู่ถุงน่องเหรอใช่ปะ
หนอทางเท้า
ถุงน่องใช่ปะ ฉันมีอยู่
กราบลงตีนมันดาเจ้า ลูกขอเอา
ต้องดูพี่น้ำแต่ละวันนะแกแบบด้นสดตลกตลก่
พระธรรม เพิ ง
ไหลกินขนมแล้วนะ
ใส่เลิงเลิงคือจังงาม
เน้นน้อยไหลกินขนม
ถึงยามแล้วแม่นทดแทน ยโอ้ย พระคุณ
พี่หยองไม่มีแล้วค่ะ
นมัสการครับหลวงตา
เอ้ยนี่ติ
รอเต้ยลาแล้วฉากนี้ก็จะเต้ยลาแล้วแสดงที่ไหนนะ
เป็นข้างหลัง
งานงิ้ว
กระนวน
กระนวลครับ
โอ
พรุ่ง้นี้งานศาลเจ้าพ่อกาลัน
สมหน้าสมตายึดต้นละเนาะสง่างามอยู่เออ
หลวงตา มันเหมือนสมีที่ศาสตร์อยู่ในวัดเท่าน่ะนะ
เอาหลายอยู่นี่แหละอยู่ในตู้
อุ้ย
หลายอยู่ใส่มานั่งพื้นเดียวนึง
เบบีน่ารักมากครับ
เอาผู้ได้รักไปใช้เบิด
พื้นห้างซ้ำเนี่ย
โอ้ย
นี่ที่เขาว่าพื้นดีๆคนไว้เมื่อบ้านน่ะนะ
59 ชิงช้าสวรรค์ เพื่อนเป็นครูใหม่ๆเก่งมาก
ไม่ อันเจ้าเมียบ้านดูเจ้ารักษาไปน้ำตื่น ไว้เอาไป เสียไปไหนสนะ โอ้ยบอกกับว่าชัดเลยเว้ยดิ้นแข็งละบัด สงสัยแล้วเจ้าเอา ระเบิดตู้ฟัง
ผิดทางเลย
ไม่ฉากนี้แล้วก็ต่อไป
โอ้ย ดัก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 
ด่าฉันก็ยุ่นี่ได้ล่ะ
ดักใคร ดักเจ้าละละ
เป็นหยัง
มันจะเกิดมานะเพื่อนเลยนะ
โทษนะนาไม่ป้าไว้เห็น หลวงตา
อืม
กองขนมผู้ขาคือเปิด
เอา ว่ามันตัวไอ้ตัวเลี้ยงนั่นหิวเข่าสิ
เอามาหกหน่วยจะได้เหลือหาหน่วยนู่นมานี่
ถามมึงนู่นนั่น
ฮะ
ถามมึงนู่นนั่น
โอ้ ลักกินขนมไม่ป้าได้กับตาเสยกุยนะสู ลงไปข้างล่างก็เลยยังไงอ้าปาก
เอ้า มัวแต่ยิ้มกล้องก็เลยไปทางไหนก็ไม่รู้
บอกกันนี่ที โอ้ นิสัยก็ดีสู อยากจะซื้อมาขอกันดีๆ ใครกิน เหยียบค้อนมือกันนะ เฮ้ย
เฮ้ยบาปบาป
ขนมมาถาเขาถวายจี
ไหนล่ะ
ผู้ขาว่าสิขายขึ้นอยู่ ออกไปโดนเปี้ยงลิ้นเปี้ยง
กูดีใต้ขึ้นมาเลยเพื่อน
มันบอกให้ขึ้นกับเอาขึ้นแล้วเอาสันเห็นมองไปมองมาแล้วล่ะ
แม่ขาว
จ้า
ฉากนี้สนุกจริง
บ่ไม่น้ำที่ผู้ขาแก้
น้ำอยู่ใส่อีก
น้ำแปลน้ำไปเนี่ย
น้ำอยู่ใส่เจ้าค่ะ
น้ำอยู่ในตู้เย็น
จะเป็นบวชมาถ่าใส่คนโดยเฉพาะเราต้องเงินตักเทศ
แม่ขาว
จ้า
ผู้ขาฝากเอาขนมเล่อยู่หนากุดไม่เลย
ขนมเอาหันกับกินไปแล้วที่มากินขนมแม่ยังอีก
หิวข้าว
สมองอ้วนแล้วกินดูดู
มาลามามันสิบ่ท่านเขาบวชเร็ว
เออ
ฮะ
ถ้าว่ามันก็หก มันแมนอยู่บ่
ของวัดป่า
จังไหน
ทางไปสวรรค์มันหกทางไปนรกมันแปลน
สั่นบ่
อ้าวไม่อย่างอยากจะพรสององค์นะ
โอ้ยพระพระพระ
ข้าบอก แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบายคอยพาหรือบายคอยเกณฑ์เอาว่าใด
ประมาณได้จังไหน ไปวัดหลวงเหรียญเห็นไว้แล้วนะ
เห็นสองตัวพอดีก็เลยอยากว่าสนอกว่า
สององค์สองหรือสองตัว
สององค์ อาจจะได้พ่อหลวงพ่อ
เออนมัสการที่โยมเอ้ย โอ้ย
นะ
โอ้ผิด
ว่าผิดอย่างพะลุง
ไม่พี่ตีตื่นแล้วเบอ
โอ้ยมึงเป็นโยม
เออ
อีนี่ก็ว่านมัสการ
จ้า
บักนี่ก็
พระพระ
โอ้หลวงพ่อกับว่าจะเริ่มพรตัว
โอ้
ว่าไหมสันว่าไหม
สลังกัสลังเฮโย
เอามันพูดเองถือว่าสั่งเฮโลอีก
สันเฮโลเนี่ย
ว่าอย่างสันหันโลโล
โอ้ทางไทยแบบเกาหลี
ทักทายแบบเกาหลี
จ้า
เอาว่าไหมเบิ่งกันน่ะ
อ่ะสลังเฮโย
ฟังกันเล่นก็เห็นหลวงพ่อก็ตอบมาทันทีเลย
ว่า
มิงกะลาบะ
วู้คนละประเทศ เอาหลวงพ่อ
เออ
ไปโอไปหน้ามาตินี่
เอ๊ะ
ไปโอไปหน้ามาติก็มี
เนี่ย
เออ
อันประแมน
อย่าง
ประเด็นเรียงนี่โดดมาเลยค่ะคุณหมอ
โอ้ยจะมารักษาหมวกรักษาอย่าง
พี่ตีจะเพิ่ง
ว่ามันไปโอไปหน้ามาติสะดอก
ไป โอ้ยเด็กน้อยหางแจงบ่มีของใช้ก็เลยเอาให้เขา
ขอบคุณพี่ตีด้วยนะคะที่
โอ้ย ใจดีโพด
ส่งดอกกุหลาบให้หนูนะ
เฮ้ยใจดีครับ
อันเนี้ย ได้หลวงเนี่ยมันจะใส่ในเจ้าค่ะ
ต้องให้ดูนิดนึง
อายุนี่ล่ะอายุกระนวลเท่านี่ล่ะ
เอาหนาก็ไปลืม
อ่ะแบบใหม่ปะ
เอาขึ้นจังไหนได้พี่น้องเจ้าติ
แบบใหม่ไหม
ข่อยไม่เห็นอยู่ใส่นอ
ไม่พี่ชอบเอากล้องหลัง ไม่พี่ชอบกล้องหลัง
มันจะเป็นคือเอื่อยข่อยนี่ล่ะ
หนาค่ายกันซื่อๆดอก
มันจะเป็นคือ
อ๋อ พี่ลืมว่ามีพวกหนูสองคนขอโทษที
หมอใหญ่
แม่นกับฟังแต่เสียงคุยนี่
สีเล็บสวยสีคาร์ลอตจ้า
แงนโพด
ไปมาบวชนี่ภาคฤดูหนาว
เขาไม่จะฤดูร้อน
เออ
ฤดูร้อนมันบวชหลายขนมบ่คู่กัน
โอ้ยถามแน่
อะไร
เล่นหลายตัวยังสิค่าตัวเพิ่นขึ้นไหนบ่นี่
ขึ้น
อ้าวขึ้นแบบไหน
ขึ้นด่ากูอยู่ทั้งเก้าอี้พุ่น บ่คักใจนั่งโทษน้ำมาดากิน
โอ้หลวงพ่อ
อ๋อ
หลวงพ่อจะหลุดเจ้าคือเก่าต่อเนาะ
เอาก็คือเก่านี่ล่ะ
เวลาที่เห็นตะกี้ไปห้องสารพัดน้ำกัน
โอ้แม่นตัวเนาะ ไปบ้านไหนแต่รางวัลบ้านนั้นได้เฮา
ได้ว่าถวยกูแล้ว
ไปรางวัลเนาะ
ถวยกาไก่นี่ละ
อันนั้นรักเอาตัวนั้นน่ะ คือได้จักหน่อยบ่ล่ะ
พลังล่างนี่ละเจ้าค่ะ
อ้าวก็ชื่อได้ก็ว่าสู่ฟังจักหน่อยแน่
ทำไมมาเสียงแหบแค่ทั้งพาทั้งไม่ออกแต่มึง
เอาฟังสารพัดนำกันเด้อ
ฟังสารพัน บานนี้เพิ่นมีบุญ เอาข้าวปุ้นมากินแน่เด้อ
เออ
น้ำยาปลาบ่ต้องเอา ให้เอามาแต่น้ำยากะทิ
อยากสแตกกะเหตุเอา ไปขึ้นบักพร้าวมาขันกะทิ
ยอดว่าต่อ บอกกล้าคืนขอยานคอยตก ตกลงมานี่แขวแกแซ่
โอ้ย นี่เกี่ยวแกแจกแกไงเดี๋ยวนี้มันคือบ่ควางแท้
เอามายังไงสนะ
เจ้ากระโลกสระอีถึงตัวให้มันสัมผัสกันแหม
ไปยังไงพ่อลุง
ตกลงมาคนเงินอีปี
สมองมันมียังมีแต่แนวเดียว
เจ๊ เจ๊คะ
เออผู้ใดเจ้
เอื้อนเจ้าหนละ
ไอ้กูจะตบหนังหนามึงจะมาเจ้ เจ้ว่าเป็นกะหรี่นี่
ฮะ นี่มาเป็นใส่ชุดเดทไปเนาะ
ไม่เห็นดอกเจ้าข้าน้ำไงอยู่ใสเนี่ย
โอ้ย
ขนมเล็กกับพ่เห็นดอก
เมื่อ
แต่ว่าสงสัยเรื่องนึง
สงสัยอย่าง
เนี่ยย่างผู้ใดอยู่ในตู้เย็นน่ะ
ห่วย
ก็ว่าเชียงใหม่ผมขึ้นเดี๋ยวนี้
เอาไว้สันเพน โอ้สันเพน
เออ
เป็นจะโมง
4 ทุ่มครึ่ง
เพ่จะมาเดือดเพ่
เพื่อนเดือดเพื่อนเดือด
ก็เลยมาหาตัวสะดอกฟังน้ำขอบคุณสะดิ
ขอบคุณนะเอ้ย
เอาญาติโยมมาขอบคุณมาถวายมาหันพ่อมีน้ำยาปลากับน้ำยากะทิขึ้นอยากว่าสั่นไหมเนาะ
โอ้โห
ขอบคุณด้วยใส่
เอาขอบคุณว่าอันนี้ดิ
อุ้ยเขาว่าสารภาพ
ที่แจ้งเลยจะว่าสารพัง
เนี่ย
เบเบบู
ขอโทษนะอย่าบ้วนปากกูเบิด
ถ้าว่าก็ถือกินอยู่ก็ถือกินอยู่
กำลังย่องสนีย่องพระจุบันนี้ก็ปูสัตว์ปูเสียต้อนรับแขกอีกแถวว่า
มาได้แค่ผาป้าต้องไปดูถูกเพิ่น สวัสดีคณะผาป้าค่ะ
ป้าป้าใส่
เอา ผาป้ามาจากกรุงเทพกรุงไทยผู้ใดเนาะ
โอ้ยบ่เป็นป้าป้า
กฐินตีสนะ
แต่กินก็ไม่เคยเรียกความคิด
มาอย่าง
มาขอขอแหง
มาอย่างก่อ
มาขอขอแหง
ออกจากศาสตร์
โอ้ยตายแล้วก้นกบกู
ศาสตร์พื้นนี้ต้อนรับแต่ผาป้ากับกฐินเท่านั้นนะ มาขอเก่าแห่งที่มานางศาสตร์ผู้ขอปูไว้เทศมาบอกอารยะบเลือกเถอะยะ
มาขออย่างก็แห้งคือมาขอจีแห้งนั่น แล้วถือขอบกินห้วยห้วยเลย
เศร้ากินดูแล้วท้องเสีย ไม่ได้สีหรอกหลวงพ่อ
เฮ้ย
ผู้ขาดีเฝ้าฟังย่างใหญ่สักนิดนึงดอกยานพระท่านเขาบวช
ไอ้พี่เตี้ย
ไม่ยังพอลูก
มึงจะไปเนี่ย
มันเป็นยัง
มันผิดน้องพ่อกู
ไม่ยังน้องพ่อเจ้า
อาบัต
เขาเป็นยังดอกบายพาเลย มันจะเป็นยังมึงแย่งกันอยู่ ฮะ ฮะ
โอ้ยพันค่อยแข็ง
โอ้ยคนหลวงคนหลายอย่ามาโค้ย
เฮ้ย
เขาเศร้าคนโค้ยแล้ว
เอิ้นหยัง
แต่รับเป็นวัดแปร
โอ้ย
คือยังซี่หลวงพ่อ
ไปจังไหนยี่
พระมีธุระสิมาบอกกับนา
เขาเว้าแต่แบบนั้น
แต่ว่าก็สิบ่เว้าดอก
ให้ผู้ใดเว้า
ให้น้องสาวคนนี้เว้า
ถึงแล้วถึงแล้วคุณโนเวอร์ของ
เอาน้องสาวเจ้าตีนี่
จ้า
เรื่อง
ผู้ดีผู้งานมีตะนอกก็อ้ออยู่
เอาละค่ะทุกคน
ถือว่าจังไหนล่ะ
อีสายปี
โอ้ย คนผู้จบผู้งามจังไหนมาซื้อสายเปสายอู้จังสันเดี๋ยวนี้
เอาซื้อเหรียญมัน
โอ้ซื้อดีเลย
สายใจ
นามสกุลเพิ่นเต
นี่ก็ดึกแล้วคนดี
โอ้ ยังหนุ่มนางพี่ไม่ยอมหลับนอนโอ้ บางอ่อนพี่สุดอาอ่อนคนก็พัดผ่านไม่สบาย
โอ้ยไปไปแล้ว
ยัดปากกัน
เนี่ยมันอะไรอีกไป โอ้ยคนที่ นี่แกบ้าอยู่บ่มือนี้นะ
มันก็สูญแห้งแต่มือนี่แม่
ปาดพ่อ
ไม่ได้เรียนโดนคือสิกด
เอาซาลาออกตีสี่สามมือแล้ว
มันเก็บกด ไอ้บุญธรรมไอ ใส่ใจไม่เขาบอกตัวไอ ตัวนี้น่ะไอ้สายใหม่แล้วกลับมาจากกรุงเทพแล้วเด้
ฮะ
สายใจ อย่าสมากวนไอ้ตัวลูกไอ้กำลังสีบวชแล้วกลับไปซะเรื่องที่มันผ่านไปแล้วกันผ่านไปซะลูก
แม่นแล้วล่ะสายใจ มาบอกเรื่องสายไหมตอนนี้ก็คงบ่มีประโยชน์หยังนำอ้ายแล้วล่ะ เจ้าก็เห็น ตอนนี้อ้ายบุญธรรมกำลังสิบวช เจ้าน่ะ ฟ้าวกลับไปซะเถาะไป
เออแม่แม่
ไอ้บุญธรรมถือว่าสายใจขอเถอะเอ้ยสายใหม่นั่นเราบ่เคยมีความสุขเลย เราหักอายแต่ผู้เดียว สายใจว่านั่นคนเฮาน่ะบ่ได้มักบ่ได้หักกันแล้วนั่นควรสิไปปรับความเข้าใจกันเด้บ่แม่นว่าสิมาตัดความสัมพันธ์แบบนี้ได้อายไปซะเนาะอายเนาะ
อ้ายเข้าใจเจ้าอยู่ดอกสายใจ แต่อ้ายคือสิไปบ่ได้ดอก เจ้าน่ะ กลับไปซะเถาะไป
เอาไปสลาไป
เอา ไอ้บุญธรรม บ่อีหลีสิบ่ไปแม่นบ่ เออ สายใจก็บอกไปปัดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะเสียแน่นไอ้สายใหม่แล้วหักเจ้าแค่เพียงผู้เดียวเธอทนความหักกับเจ้าแค่เพียงผู้เดียวใครบ่ไปก็ตายดิตายหมดละตายแล้วพระตายแน่หัวหมดหัวดำตายเนี่ย